พุทธศาสนา ลักษณะประชาธิปไตยในพุทธศาสนา วันนี้เราจะมาดูในส่วนของประชาธิปไตยกับเรื่องของพุทธศาสนาว่าทั้งสองอย่างมีความสัมพันธ์กันได้อย่างไร ความเป็นมาของรูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตย มีการกำเนิดเกิดจากนครรัฐกรีก หรือปัจจุบันก็คือประเทศกรีก เป็นผู้ที่คิดเรื่องของการใช้รูปแบบประชาธิปไตยเกิดขึ้นมาทำให้เราได้รู้จักในรูปแบบการปกครองนี้ อีกหนึ่งบุคคลที่เป็นผู้ที่สนับสนุนเรื่องของประชาธิปไตยก็คือประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นที่ได้แสดงวาทะเกี่ยวกับประชาธิปไตยว่าเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน สรุปได้ว่าเป็นการปกครองที่ถือว่าบุคคลทุกกลุ่มมีสิทธิ์หน้าที่และความรับผิดชอบต่อสังคมเท่ากัน ลักษณะประชาธิปไตยในพุทธศาสนา เราสามารถจำแนกได้ดังต่อไปนี้ ถ้าเปรียบกฎหมายของสังคมก็คือรัฐธรรมนูญ ในส่วนของกฎหมายของทางพุทธศาสนาก็คือ พระธรรมวินัยซึ่งประกอบไปด้วยพระธรรมบวกพระวินัย หลักการปฏิบัติในส่วนของพระธรรมเพื่อให้ใจสะอาดสามารถบรรลุความจริงของสรรพสิ่งเพื่อความพ้นทุกข์ ในส่วนของพระวินัยก็คือระเบียบการปฏิบัติเพื่อให้กายวาจาสะอาด เป็นการทำความสะอาดภายนอกเพื่อให้ภายในใจสะอาดตาม สามารถวิเคราะห์ลักษณะประชาธิปไตยในพุทธศาสนาได้ดังนี้ 1. พระพุทธเจ้าประทานความเป็นใหญ่ให้แก่สงฆ์ เมื่อมีผู้มาขอบวชเพิ่มจำนวนมาก พุทธเจ้าทรงเลิกการประทานอุปสมบทด้วยพระองค์เอง ทรงประทานความเป็นใหญ่ให้แก่พระสงฆ์ดำเนินการอุปสมบทเอง โดยพระสงฆ์เป็นผู้คัดเลือกและตรวจสอบคุณสมบัติผู้มาขอบวชกันเองได้ 2. พระพุทธเจ้าเองก็ทรงเคารพพระสงฆ์ เมื่อประทานความเป็นใหญ่หรือให้ความเป็นอธิปไตยแก่พระสงฆ์แล้ว พระองค์เองก็มิได้ทรงถือเป็นพระศาสดาผู้คอยชี้ขาดบงการ ตรงกันข้ามพระองค์กลับคอยเคารพมติสงฆ์โดยเฉพาะในที่ประชุมของสงฆ์ 3. พระสงฆ์โดยภาพรวมมีความสำคัญยิ่งกว่าคณะบุคคลใดทั้งหมด พระสงฆ์มีความสำคัญกว่าพระศาสดาในฐานะปัจเจกชน จะเห็นได้จากการตรัสแนะนำพระนางประชาบดีโคตมี ผู้ที่มีอาหารนำมาถวายพระองค์ให้ถวายพระสงฆ์แทนที่จะถวายแด่พระองค์ 4. กิจกรรมของสงฆ์ ภิกษุทุกรูปจะต้องถือเป็นเรื่องสำคัญ กิจกรรมที่สำคัญในทางพุทธศาสนา พระภิกษุสงฆ์ เช่น การประชุมทำอุโบสถสังฆกรรม 5. การตัดสินปัญหาที่มีความคิดเห็นแตกออกเป็นสองฝ่าย การตัดสินปัญหาในที่ประชุมสงฆ์ที่มีความคิดแตกต่างแยกกันออกเป็นสองฝ่าย จะมีการลงคะแนนเพื่อดูว่าเสียงข้างมากไปทางไหน ให้ตัดสินโดยถือเอาเสียงข้างมากนั้นเป็นข้อยุติ วิธีนี้เรียกว่าเยปุพยสิกา 6. ภิกษุทุกรูปมีสิทธิในการเข้าประชุม ภิกษุทุกรูปมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็นทั้งในทางคัดค้านและในทางเห็นด้วย 7. ภิกษุทุกรูปจะต้องเข้าประชุม ภิกษุทุกรูปจำเป็นที่ต้องร่วมประชุม ถ้าเข้าประชุมไม่ได้ เช่น อาพาธ จะต้องมอบฉันทะไปประกาศแก่สงฆ์ว่าผู้นั้นผู้นี้มาประชุมไม่ได้ ขอมอบฉันทะคือการอนุมัติให้สงฆ์ทำการประชุมได้โดยความยินยอมของตน 8. กิจของพระภิกษุขณะประชุม ถ้าพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งมีธุระด่วนจะลุกออกจากที่ประชุมต้องให้ฉันทะ คือการอนุญาตให้สงฆ์ดำเนินการต่อไปด้วยความยินยอมของตน ทั้งนี้เพื่อไม่ให้มีการพูดขึ้นภายหลังว่าสงฆ์ทำการบางอย่างลงไปโดยภิกษุรูปนั้นรูปนี้ไม่เห็นด้วย 9. ในการกระทำสังฆกรรมต่างๆ พระสงฆ์ยึดถือประโยชน์สุขของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง การยึดถือประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง บนพื้นฐานของธรรมาธิปไตย และถือความถูกต้องยุติธรรมเป็นหลัก พระพุทธเจ้ามิได้ใช้อำนาจในฐานะพระศาสดาเข้ามาแทรกแซงหรือชี้นำแต่ประการใด จากการที่ได้ศึกษามา นักเรียนทุกคนจะเห็นได้ว่าเรื่องของประชาธิปไตยกับเรื่องของพุทธศาสนาก็ล้วนแล้วไปอยู่ในหนทางเดียวกัน หนทางนั้นก็คือสิทธิเสรีภาพของทุกๆคน